สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไปตามหานะครับ ร้านที่ขายไม้นะครับ ไม้เนื้อแข็งไม้ดีนะครับ ในย่าน ที่ อำเภอ บางแพจังหวัดราชบุรีกันนะครับ เราจะไปหาวัสดุก่อสร้างเพื่อมา ทำบ้านนะครับ ประตูไม้นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันนะเรากำลังเดินทางไปนะครับ ราชบุรีนะครับ เราจะเลี้ยวออกเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปดำเนินสะดวกได้นะครับโพธารามได้นะครับ ไปโพธารามจะไปกลับรถใต้สะพานนะครับ มาถึงทางแยกแล้วนะครับ วันนี้รถเยอะหน่อย ก็ขับสบายๆ เนี่ยเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับ อำเภอบางแพนะครับ ทางนี้จะไป ดำเนินสะดวกได้นะครับ ราชบุรีนะครับ 25 กิโลเมตร บางแพ 10 กิโลเมตร แต่เรา แถวๆนี้นะครับจะมีร้าน ขายไม้อยู่นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าร้านไม้เก่าเจ๊จงสาขา2นะครับ มีร้านไม้เก่าและบางแพนะครับ ร้าน มีไม้ขายหลายอย่างนะมีประตู ครับอยู่หน้าณสถานอุทยาน ครับณสถานอุทยานไทยนะครับ เข้ามาจากแยกเพชรเกษม ประมาณไม่ถึงกิโลดีนะครับ ครับ ก็ร้านที่บางแพนะครับ เป็นร้านไม้เจ๊จงนะครับ ซื้อขาย ไม้เรือนไทยเก่านะคุณภาพดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับโอ้เนี่ยเข้ามาตอนแรกนี่เห็นกังหันไม้ ไม้นะครับ หมุนได้ด้วยนะครับ ลองลมพัด หมุนได้ด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวนิดนึงนะ แนะนำตัวนี่เจ้าของร้านนะครับ เรามาดูบานประตูก่อนนะครับ อันนี้บานอะไรครับ
เป็นไม้แดงค่ะ
ไม้แดงนะครับ
มีไม้แดงข้างในจะมีไม้เต็งไม้ประดู่
โอ้ไม้เยอะแยะเลยนี่เป็นบานประตู บาน นะครับนี่
ไม้สักก็มีของเราเป็นสักแก่สามารถเลือกชนิดไม้ได้หมดค่ะเรารับทำตามแบบ
โอเคครับทำตามแบบนี้อันนี้วงกบเนาะ
ใช่ค่ะนี่วงกบ
ราคาย่อมเยานะครับ
ใช่ค่ะราคาย่อมเยา
คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ค่ะ
ผมก็เป็นลูกค้าที่นี่นะครับ IQ Home อันนี้สำหรับใครต้องการ นั่งพักในสวนนะครับ เราก็ต่อเรียบร้อยนี่ยกไปส่งให้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พร้อมขนส่งให้
สามารถทำแบบถอดประกอบได้
ถอดประกอบได้เนาะอันนี้ร้านกาแฟเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ใครจะ นี่ มีเสาไม้ อันนี้เสาไม้อะไรครับ เสาแท้
มีเสาไม้เต็งไม้แดงไม้มะค่าค่ะมะค่าแต้
โอเค โหนี่มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนี่
เฟอร์นิเจอร์ทำจากไม้เก่า
อันนี้เตียงนอน
ใช่
ไม้อะไรครับ ไม้อะไรเอ่ย
อันนี้ไม้เต็งไทยบ้านเราค่ะ
ไม้เต็งไทยเนาะแข็งแรง
แข็งแรงค่ะ
ปวกกินไหมปวก
ปวกไม่กินค่ะตากแดดตากฝนได้
ไม่ ตาก
มานี้
สุดยอดเลย อันนี้นะครับใครอยากได้ไม้นะครับ มาที่บางแพร้าน ไม้เจ๊จงนะครับ อันนี้ลงร้านใหญ่มากๆเลยนะครับ อันนี้ตู้ อันนี้ตู้กระจกนะครับ ใครจะอยากจะแต่งบ้านมีบ้านใหม่นะครับ มาได้นะครับ อันนี้เฟอร์นิเจอร์ อันนี้ไม้อะไรเอ่ยส่วน
ไม้มะค่าแต้ค่ะ
มาคาแต้นี่หายากนะ
ใช่ค่ะหายากหรืออีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกไม้เจริญสุข
ไม้เจริญสุขโอ้ยอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ โอ้นี่เรามีช่างด้วยนะครับ
นี่เป็นบานประตูหน้าต่างเก่าเตรียมส่งค่ะ
รับ โอเค เตรียมส่งนะครับ ลูกค้าเยอะนะ อันนี้ช่างของเราโรงงานเราทำเองเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะทำเองอันนี้ขัดทำสีเตรียมส่งค่ะ
โอ้นี่ขอดูขั้นตอนนะครับ ตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็เฟอร์นิเจอร์
มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ เก้าอี้ก็รับทำนะครับ
อันนี้กำลังทำสี
กำลังทำสีในขั้นตอนนะครับทำเองนะครับ
อันนี้ two-tone เนี่ยค่ะเลยต้องแปะกระดาษข้างบนข้างบนจะเป็นอีกสีห้นึ่ง
โอ โหสุดยอดนี่ร้านอาหารสั่งมาเลย
ใช่ค่ะ ร้านอาหารสั่ง
โอ้ปีใหม่นี้ยังไม่หยุดนะงานเข้านะ
อย่างค่ะ ค่ะ
อันนี้ช่างทีมงานของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ